ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ไม่ใช่มะละกอค่ะทุกคน เป็นรูทาบาก้านะคะ เอามาแทนเส้นมะละกอ เพราะว่ามะละกอแถวนี้หายาก ถึงมีนะคะ มันก็เป็น มะละกอสุก นะ ซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้กินมะละกอดิบนะคะ ดังนั้น เราคนไทย ขาดมะละกอขาดส้มตำไม่ได้ค่ะ ก็ต้องหาอะไรมาทดแทน แล้วเนื้อสัมผัสของรูทาบาก้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ อร่อย อันนี้คือกินแบบจนชินไปแล้วนะคะ นะ ไม่มีมะละกอดิบมาตำก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถกินไอ้เจ้าหัว รูทาบาก้านี้นะคะ ได้อย่างแบบว่าเนียนๆ มันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป อร่อย <laughs> อยู่ไกลบ้านนะ แต่ก็ความแซ่บไม่ขาด